ใหม่ น้าพลอยก็เฮียปอได้นำหมอนกับผ้าห่มมามอบให้กับอาม่า ณ โรงเจเชงฮัวฮวดตึงเนาะ ก็มาให้กับอาม่า มาส่งเสริมอาม่าที่ว่าอาม่าทำดี นำพาบุคคลให้เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ ท่านทุกๆ องค์ คือทางเทพเจ้าจีนแห่งนี้เนาะ การที่คนเราอะทำดีต้องส่งเสริมคนทำดี คนทำดีก็จะมีกำลังอกกำลังใจในการทำดีต่อไป ถ้าหากว่าคนทำดีและเราไม่มีการส่งเสริมสนับสนุนท่าน จิตใจท่านก็ห่อเหี่ยว จิตใจท่านที่จะเบิกบานแจ่มใสนำพาคนอื่นมาไหว้ก็กลับว่ามันห่อเหี่ยว ฉะนั้นเราต้องรู้จักในการให้กำลังใจบุคคลผู้ทำความดี ส่งเสริมคนทำดีในการสืบศาสนา อาม่าก็นำพาคนเนี่ยมาทำดีมาสืบศาสนา เข้าหาพระพุทธเจ้า เข้าหาพระธรรม เข้าหาพระสงฆ์ พระสงฆ์ทางจีนทางไทยอะไรต่างๆ หรือทางมหายานเนาะ อันนี้ก็เป็นคุณงามความดีอย่างหนึ่ง ฉะนั้นเราต้องมีความตั้งใจที่จะส่งเสริมคนทำดี ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลใหญ่อีกอันหนึ่งนะ ในสาย เขาเรียกว่าในสายสืบศาสนา เพราะว่าอาม่าก็เป็นเจ้าสำนักที่นี่นะ โรงเจแห่งนี้ อาม่าก็นำพาคนนะทั้งหลาย แม้แต่สถานที่ต่างๆ ถ้าไม่มีอาม่ามาคอยปัดกวาดเช็ดถู คนที่เข้ามามีแต่ความสกปรก จะมีจิต มีศรัทธา มีศรัทธาปสาทะที่จะมากราบไหว้ไหม จะมาคุกเข่าก็กลัวว่าเข่าตนเองหรือเสื้อผ้าตนเองจะสกปรก เห็นไหม แทนที่ว่าจะมีใจมีศรัทธากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ใจลดลง แต่อาม่าทำความสะอาดสะอ้าน ทุกคนมาก็มีใจที่จะมาไหว้ท่าน กราบก็กราบด้วยความสบายใจ นี่แหละ เราจึงมาส่งเสริมคนทำดีสืบศาสนา เมื่อเราส่งเสริมอาม่าทำดีสืบศาสนา เราต้องส่งเสริมตนเองด้วยในการทำดี ในการให้กำลังใจบุคคล เอาละ อันนี้ก็เป็นนิมิตหมายนะครับ อย่างเช่นหมอน หมอนนี่ก็หนุนส่งเสริมอาม่าไม่ให้ปวดหัวปวดคออะไรต่างๆ ด้วยบุญกุศลนี้ก็จะทำให้คนเนี่ยมาหนุนเรา มาหนุนธุรกิจเรา มาหนุนการค้าของเราให้การค้าดีขึ้น ส่วนผ้าห่มคือให้กับความอบอุ่นนะ เราให้ความอบอุ่นกับคนอื่น คนอื่นก็ให้ความอบอุ่นกับเรา เขาเรียกว่าปลดทุกข์ให้ท่าน สุขนั้นถึงตัว แก้ทุกข์ให้เขา สุขนั้นถึงเรานะ อันนี้ผ้าห่มเกี่ยวความอบอุ่นเนาะ เรารักใคร เราเป็นห่วงเป็นใยใคร แม้แต่ลูก แม้แต่หลาน เรารักเขา เราอยากให้เขาอะมีความอบอุ่น เราก็จะเอาผ้าเนี่ยไปห่มเขา อันนี้ก็แสดงว่าทั้งสองคนเนาะ ก็เป็นห่วงอาม่า รักอาม่า ก็อยากให้อาม่าเนี่ยมีความอบอุ่น เป็นห่วงเป็นใยท่าน ผูกพันสายใยท่าน ผ้าเนี่ยกว่าจะได้มาเป็นอย่างนี้ต้องมีการถักทอผูกทอ อันนี้ก็เปรียบเสมือนกับว่า รักและก็ห่วงใยผูกพันกับอาม่า อยากให้อาม่าทำดี เห็นไหม เราทำดี เราส่งเสริม เราก็อยากให้คนอื่นเนี่ยมาให้กำลังใจเรา มาปลอบใจเรา มาส่งเสริมเรา เช่นเดียวกัน อกเขาอกเรา ใจเขาใจเรา เราก็ต้องสร้างเหตุดี ทำเหตุดี ทำเหตุก่อน ไม่ต้องรอให้ใครมาทำเราก่อน เราขอไปทำก่อน เหมือนกับวันนี้เราทำกับอาม่า มาขอบคุณอาม่าที่อาม่านำพาคนมาสร้างบุญสร้างกุศลนะ นำคนมาทำความดี อันเนี้ยเราเรียกว่ามาสร้างเหตุดี สร้างเหตุสร้างสิทธิ เราก็จะได้เหตุและสิทธิอย่างนั้น สร้างเหตุเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้นแล สาธุครับ
สาธุ มาแล้วก็ตบ ตบ ตบ เดี๋ยวมันก็จะใหญ่
ครับ สาธุ
อันนี้หน้าร้อนก็ห่มได้
อันนี้ทั้งน้าพลอยทั้งเฮียปอนี่มีความตั้งอกตั้งใจจะมาส่งเสริมอาม่าทำดีเนาะ อาม่าสร้างตี้นี่ขึ้นมา ดูแลสถานที่นี่ก็เพื่อให้คนเนี่ยมาทำความดีนะ ส่งเสริมคนทำดีเข้าถึงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เลยว่า ปีใหม่ก็มาคารวะอาม่า ส่งเสริมอาม่าทำความดี คือกำลังใจอาม่าครับ ทั้งเฮียปอทั้งน้าพลอย อาม่าทำดีต่อไป เขาเรียกว่าทำเหตุเช่นใด ย่อมได้รับผลตามเหตุเช่นนั้น ทำดีย่อมได้รับผลดีแน่นอน สาธุครับ
สาธุ